ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูกตอนที่ 97 ฝันถึงคืนนั้น ราตรีอันมืดมิดมองไม่เห็นแม้แต่นิ้วมืออวีวันนอนเหงื่อโซมอยู่บนกองฟางยุ่งเหยิงไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเธอปวดหัวอย่างรุนแรงร่างกายร้อนรุ่ม ทำไมเป็นแบบนี้ เธอเป็นอะไรไป อึดอัด ประสาทสัมผัสของเธอพร่ามัว น้ำเสียงแหบพร่าของเธอทำให้ตัวเธอถึงกับสะดุ้งทำไมเธอถึงเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของเธอนี่ ใบหน้าของชายหนุ่มเข้ามาในระยะประชิด ใครกัน ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย สมองของอวีวันสับสนไปหมดทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงหัวเราะทุ้มต่ำของผู้ชาย หัวเราะ หัวเราะอะไรกัน อวีวันอยากลืมตามองแต่กลับพบว่าตนเองไม่มีแรงแม้แต่น้อยเธอโกรธสุดขีดคิดจะยกมือขึ้นปัดเขาออกไปทันใดนั้นเองก็มีเสียง ตึง ดังขึ้นเธอกลิ้งลงมาจากเตียงและตกลงบนพื้นอย่างแรง อวีวันตื่นขึ้นทันที เธอลืมตาขึ้นพร้อมกับหัวใจที่เต้นระรัวเลือดพลุ่งพล่านจนใบหน้าของเธอแดงก่ำ ในตอนนี้มีประกายสีทองปรากฏบนเส้นขอบฟ้า หลังจากที่อวีวันตระหนักได้ว่าสิ่งที่มีอาจอธิบายได้เหล่านี้เป็นเพียงความฝันเธอก็ถอนหายใจเฮือกอย่างโล่งอก ความรู้สึกในฝันนั้นช่างเหมือนจริง เหมือนจริงเสียจนแม้เธอลืมตาขึ้นยังคล้ายกับสัมผัสได้ถึงลมหายใจของคนผู้นั้นแม้แต่ปลายนิ้ว อวีวันมองไปยังมือของตนเองสัมผัสในฝันนั้นเหมือนจริง ฝันเช่นนี้ทำให้รู้สึกประหนึ่งได้ประสบกับเรื่องนี้จริงๆ ต้องเป็นเพราะเมื่อวานไปสร้างเรื่องเอาไว้เป็นแน่ เป็นโสดมาสองชาติอยู่ๆเกิดไปจับมือผู้ชายเข้าแล้วก็ยังฝันถึงผู้ชายอีกหน้าขายหน้าเหลือเกิน เธอไม่น่าไปจับมือคนคนนั้นเลย ต้องเป็นเพราะดูฉากละครรักของลุงใหญ่มากเกินไปแน่ๆที่ทำให้เธอคิดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆแบบนี้ ว่าแต่อีกฝ่ายนี่สิทำไมจะต้องเป็นเยี่ยนจิ๋วเฉาด้วย อวีวันแต่หน้าผากตนเองฉันบ้าไปแล้วจริงๆ แกรก ขณะที่ตกอยู่ในห้วงความคิดก็มีเสียงดังจากด้านนอกอวีวันนึกได้ทันทีว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันนันรับอาหารที่มีคนสั่งเอาไว้เมื่อครั้งงานฉลองวันเกิดของฮูหยินผู้เฒ่าเหยียนอวีเฟิงต้องมาตามให้เธอไปทำอาหารแน่ๆทว่าอวีเฟิงมักจะกลัวว่าตนจะทำให้เถี่ยตั้นน้อยและนางเจียงตื่นจึงมักเข้าทางประตูหลังไม่ใช่หรืออวีวันเดินไปเปิดประตูด้วยความมึนงงและพบว่าหาใช่อวีเฟิงไม่หากแต่เป็นเจ้าเหิงผู้ซึ่งเธอไม่ได้พบหน้ามานาน หิมะตกในกลางดึกตกได้เพียงครู่เดียวก็หยุดทว่ากลับส่งผลต่อสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างมากท้องฟ้ามืดสลัวลมพัดแรงปานจะทิ่มแทงเข้าไปในกระดูก เจ้าเหิงสวมเสื้อคลุมตัวหนายืนอยู่หน้าประตูด้วยสีหน้าเย็นชา อวีวันปราดตามองเขาเช้าขนาดนี้มีเรื่องอะไร ทุกวันนี้เจ้าเหิงยอมรับความหมั่งเมินของอวีวันได้แล้วเพียงแต่ยังไม่ค่อยคุ้นชินก็เท่านั้นเขาขมวดคิ้วแล้วกล่าวอย่างขึงขังว่าข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้า อวีวันตอบอย่างรวบรัดว่าถ้าจะจ่ายหนี้ละก็เอาเงินวางไว้แต่ถ้าจะมาต่อรองราคาละก็ไสหัวกลับไปเถอะ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าอวีวันมิได้มีเยื่อใยกับเขาแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะได้ยินคำพูดระคายหูเช่นนี้เจ้าเหิงหน้าแดงเจ้า อวีวันจึงกล่าวตัดบทว่าข้าทำไมเจ้าซิ่วไฉผู้ยิ่งใหญ่ไม่เข้าใจภาษาคนหรือถ้าไม่ได้มาจ่ายหนี้ก็ไสหัวไปได้แล้ว เจ้าเหิงกำหมัดแน่นพยายามระงับโทสะและความอับอายภายในจิตใจข้าไม่ได้มาทะเลาะกับเจ้าข้าจะมาเตือนเจ้าว่าสตรีต้องเคารพตนเองอย่านำพฤติกรรมแย่ๆที่เจ้าได้จากหอคณิกามาใช้ในหมู่บ้าน อวีวันมองเขาด้วยสายตาประหนึ่งมองคนโง่งม แม้ว่าเหตุการณ์ที่มีอาจอธิบายได้จะเกิดขึ้นแต่ไม่ว่าอย่างไรเจ้าเหิงก็ไม่ยอมเชื่อว่าอวีวันมิได้เข้าไปทำงานในหอคณิกาเพียงเพราะต่อให้คนทั้งโลกโกหกเขาแต่คนผู้นั้นจะไม่โกหก แน่นอนว่าเจ้าเหิงมิได้แพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปถึงแม้เขาจะตัดขาดกับอวีวันแต่เขาก็ไม่เคยคิดจะทำลายเธอเขาเป็นวิญญูชนวิญญูชนไม่ทำให้ผู้อื่นขายหน้า เจ้าเหิงผู้ซึ่งเพิ่งจะพบสัจจะแห่งความเป็นวิญญูชนก็พลันรู้สึกว่าตนเองนั้นสูงส่งเขาเหยียดหลังตรงเท้าเอวพลางกล่าวว่าเจ้าทำสิ่งใดเอาไว้ย่อมรู้อยู่แก่ใจแต่ข้าจะเตือนเจ้าไว้สักหน่อยมิใช่ว่าบุรุษผู้ใดมาในหมู่บ้านเจ้าก็จะใจง่ายไปเสียหมดเมื่อวานข้าเห็นเจ้ากับคุณชายว่านผู้นั้นทำเรื่องอย่างว่าบัดสีบัดเถลิง อวีวันหัวเราะขึ้นในทันทีข้าทำเรื่องบัดสีบัดเถลิงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้าอย่าลืมว่าผู้ใหญ่บ้านยกเลิกสัญญามั่นไปแล้วตอนนี้เจ้าจะมาซักไซ้ข้าในฐานะอะไรอดีตคู่มั่นเพื่อนร่วมหมู่บ้านหรือว่าในฐานะซิ่วไฉเพียงคนเดียวของหมู่บ้าน คำพูดนี้แทงใจดำเจ้าเหิงเข้าเต็มเปาใบหน้าของเขาแดงก่ำเจ้ามันไร้ยางอายหากคุณชายผู้นั้นรู้เรื่องที่เจ้ามีมลทินเขาก็ไม่เอาเจ้าหรอก ตอนที่ 98 คืนชีพให้หมู่บ้าน ทันทีที่เจ้าเหิงกล่าวจบก็มีน้ำถังหนึ่งสาดใส่เขา ที่แท้ก็เป็นนางเจียงผู้ไม่เคยตื่นเช้าไม่รู้ว่าเมื่อไรที่นางเดินมาพร้อมกับน้ำทิ้งกระป๋องหนึ่งสาดใส่เจ้าเหิงตั้งแต่หัวจรดเท้า เจ้าเหิงตัวเหม็นหึงทั้งหนาวทั้งสกปรกเขาปิดจมูกด้วยความขยะแขยงแล้วมองไปยังนางเจียงที่ดูไร้เรี่ยวแรงอย่างแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง นางเจียงแค่นเสียงมองอะไรเล่าไม่ได้ยินหรืออย่างไรว่าอวีวันบอกให้เจ้าไสหัวไปเป็นซิ่วไฉประสาอะไรกันแค่นี้ยังฟังไม่รู้เรื่อง หลังจากที่ถูกอวีวันถักถางไปแล้วหนึ่งรอบก็ถูกนางเจียงค่อนแค่อีกเจ้าเหิงจึงโกรธจัดทว่าเมื่อซิ่วไฉปะทะกับทหารมิอาจใช้เหตุผลคุยกันเขาจะทำอย่างไรได้ เขาจำต้องกล้ำกลืนโทสะและความอดสูเดินกลับบ้านไป ท่านแม่อวีวันรับกระป๋องน้ำทิ้งใบหนักจากมือนางเจียงมาแล้วเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจว่าข้าไม่ได้เข้าไปในหอคณิกาจริงๆใช่ไหม คนแซ่เจ้านั่นว่าเธอครั้งเดียวไม่พอยังมีครั้งที่สองสามแล้วยังพูดเหมือนไม่ได้โกหกอีกพูดจนอวีวันเริ่มไม่แน่ใจแล้วเหมือนกัน นางเจียงตอบโดยไม่ต้องคิดแน่นอนว่าไม่ได้เข้าไปเจ้าจะไปสถานที่พันนั้นได้อย่างไรไม่รู้ว่าไอ้เวรนั่นไปฟังมาจากไหนเจ้าอย่าไปสนใจเขาเลย งั้นข้าได้ไปกับชายอื่นอวีวันนึกถึงความฝันที่ทำให้เธอขนพองสยองกล้าวเธอกระแอมด้วยความประมาทเป็นแค่ฝันเท่านั้นจะเป็นเรื่องจริงไปได้อย่างไร มุมปากของอวีวันยกขึ้นไม่มีอะไรท่านแม่ข้าจะไปทำกับข้าวท่านไปนอนต่อสักหน่อยเถิดอาหารเช้าเสร็จแล้วข้าจะไปเรียก นางเจียงบิดขี้เกียจหาวหนึ่งครั้งเดินสะง้อสะแงะกลับเข้าห้องไปนอนกอดเถี่ยตั้นและเจินเจิน เรื่องที่เจ้าเหิงพูดไม่ได้สร้างความวุ่นวายใจให้อวีวันเท่าไรนักเธอไม่สนใจคนผู้นี้ทำไมต้องมาใส่ใจคำพูดของเขาด้วย เมื่ออวีวันทำอาหารเช้าเสร็จฟ้าก็เพิ่งจะสางเธอไม่ได้ปลุกแม่และน้องชายหลังจากที่อุ่นหมั่นโถในเตาเสร็จเธอก็ไปหาอวีเฟิงและลุงใหญ่ที่บ้านเดิม อาหารชุดแรกต้องส่งในเทศกาลซั่งหยวนวันนี้พวกเขาจึงต้องเข้าไปซื้อเต้าหู้ในหมู่บ้านที่จริงพวกเขาทำเต้าหู้เองได้ทว่าไม่มีแรงงานคนมากพอลำพังบดถั่วเหลืองก็บดไม่ไหวแล้วเพื่อประหยัดเวลาและแรงคนพวกเขาจึงไปซื้อเต้าหู้ในตัวตำบลแทน ทันทีที่อวีหวันเข้าไปในบ้านเดิม ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแสบแก้วหู ข้าไม่สนข้าไม่สนข้าจะเอาข้าจะเอา เป็นกัวเซียนเฉียวที่ร้องให้งอแง อวีหวันยกมือขึ้นปิดหูในตอนนั้นเองอวีเฟิงซึ่งทนเสียงดังเช่นนี้ไม่ไหวก็เดินออกมาสูดอากาศพอดีเขาหันหลังมาเห็นอวีหวันจึงรุดเข้ามาหาเมื่อคืนช่วยงานจนดึกทำไมไม่นอนให้มากกว่านี้สักหน่อยอวีหวันคงรู้สึกกระดักใจหากจะบอกว่าเธอนอนฝันจนตกลงมาจากเตียง จึงกล่าวหน้าตายว่าวันนี้จะเข้าตำบลไปซื้อเต้าหู้ไม่ใช่หรือข้าก็ตื่นเช้าหน่อยอวีเฟิงอ้าปากค้างหากเจ้าไม่พูดข้าก็คงลืมไปเสียสนิท ทั้งเรื่องแผ่นดินไหวทั้งยังต้องดูแลครอบครัวนี้อีกอวีเฟิงยุ่งจนตัวเป็นเกลียวฤดูกสิกรรมยังไม่เคยยุ่งถึงเพียงนี้ด้วยซ้ำอวีวันหัวเราะไม่เป็นไรข้าจำได้อย่างไรเล่าเธอชะงักไปชั่วประเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็ส่งสายตาไปทางโถงกลางบ้านเกิดอะไรขึ้นทำไมเฉียวเอ๋อร้องให้หนักเช่นนี้ เฮ้ออวีเฟิงถอนหายใจอย่างจนปัญญาแล้วเล่าต้นสายปลายเหตุให้เธอฟัง ที่แท้ก็เป็นเพราะป้าสะใภ้ใหญ่เป็นหญิงหวงซึ่งได้รับบาดเจ็บจึงตื่นมาทำไข่ตุ๋นให้เขาแต่เช้าตรู่กัวเซียนเฉียวตื่นมาเข้าห้องน้ำและบังเอิญไปเห็นเข้านางก็พลันไม่พอใจขึ้นมาทันที กล่าวว่าป้าสะใภ้ใหญ่ซ่อนไข่ตุ๋นเอาไว้ไม่ยอมให้นางกิน กล่าวด้วยความสัตย์จริงแต่ไหนแต่ไรมาป้าสะใภ้ใหญ่ไม่เคยหวงไข่ตุ๋นเพียงชามเดียว นางเห็นกัวเซียนเฉียวยังไม่ตื่นจึงตั้งใจว่าจะรอให้นางตื่นก่อนแล้วค่อยทำให้กินอย่างไรเสียกินตอนร้อนๆย่อมดีกว่า มาแล้วแล้วเฉียวเอ๋อไม่ร้องไห้แล้วไข่ตุ๋นมาแล้ว ลุงใหญ่กล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่น อวีเฟิงถอนหายใจอีกครั้งท่านพ่อข้าก็เป็นคนดีอย่างนี้อยู่เรื่อย อวีหวันก็เห็นเป็นเช่นนั้นถ้าไม่ได้เป็นคนดีเช่นนี้ตอนนั้นเขาคงไม่ยกโทษให้ข้าหรอก อวีเฟิงมิอาจหาคำพูดใดมาโต้ตอบได้ อวีหวันชอบลุงใหญ่ที่เป็นแบบนี้บนโลกนี้มีคนใจร้ายอยู่มากไม่แน่ว่าเธอก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นแต่เธอก็ยินดีที่จะปกป้องความดีของลุงใหญ่ส่วนเรื่องร้ายๆปล่อยให้เธอจัดการเองจะดีกว่า พี่ใหญ่พวกเราเข้าไปในตำบลกันเถอะอวีหวันยิ้มตาหยี อวีเฟิงพยักหน้า สองพี่น้องเข้าไปทักทายลุงใหญ่และป้าสะใภ้ใหญ่จากนั้นก็เดินไปยังทางเข้าหมู่บ้าน ขณะที่เดินผ่านบ่อน้ำเก่าของหมู่บ้านก็บังเอิญพบกับผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่งจะกลับมาจากที่ว่าการอำเภอ สองพี่น้องเดินเข้าไปกล่าวทักทาย ท่านคงไม่ได้ไปนอนที่ที่ว่าการมาหนึ่งคืนแล้วเพิ่งกลับมาหรอกกระมังอวีเฟิงสังเกตเห็นเส้นเลือดแดงในดวงตาอิดโรยของเขาจึงเอ่ยถามขึ้น ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าอย่างหมดอาลัยตายอยาก เกิดอะไรขึ้นเรื่องของหมู่บ้านเรายังไม่เรียบร้อยหรือที่ว่าการไม่จัดการให้ใช่หรือไม่อวีเฟิงถาม ผู้ใหญ่บ้านส่ายหน้ามิใช่ไม่จัดการแต่จัดการไม่ไหว เมื่อผู้ใหญ่บ้านไปที่ว่าการอำเภอรู้ว่าหมู่บ้านจำนวนไม่น้อยที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้หมู่บ้านเหลียนฮวานับว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ได้รับความเสียหายน้อยที่สุด ส่วนหมู่บ้านอื่นๆนั้นที่นาและบ้านเรือนไม่เพียงพังทลายทว่ายังมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอีกด้วย ชายแดนยังมีสงครามทางการไม่มีเงินมากพอจึงไม่สามารถนำเงินออกมาบรรเทาทุกข์จากภัยธรรมชาติได้อย่างรวดเร็ว เรื่องนี้จะโทษในอำเภอก็ไม่ได้หลังจากที่รู้ว่าคุณชายเยี่ยนย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเหลียนฮวาเขาก็มิกล้าเพิกเฉยถึงกับควักเงินในกระเป๋าตนเองออกมาชดเชยให้ชาวบ้านทว่าผู้ได้ประสบภัยมีนับหมื่นคนลำพังเงินที่ได้รับจากการทุจริตในแต่ละวันย่อมมีอาจเติมเต็มความขัดสนครั้งใหญ่นี้ได้ วังหลวงก็ไม่สนใจหรืออวีเฟิงกล่าวอย่างมีโทสะ ผู้ใหญ่บ้านถอนหายใจพร้อมกล่าวว่านายอำเภอบอกว่าวังหลวงคงจะสนใจแต่จะสนใจหมู่บ้านเราหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือความจริงพื้นที่ประสบภัยซึ่งต้องได้รับความช่วยเหลือเร่งด่วนมีจำนวนมากเกรงว่าหมู่บ้านเหลียนฮวาอาจมิได้อยู่ในรายการด้วยซ้ำเช่นนั้นจะทำอย่างไรดีเล่าอวีเฟิงถามด้วยความวิตก ทันใดนั้นเองอวีหวั่นก็พูดขึ้นว่าพี่ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านข้ามีความคิดดีๆอะไรหรือทั้งสองคนถามขึ้นพร้อมกันอวีหวั่นยิ้มกล่าวว่าพวกเรามีรายการอาหารจำนวนมากน่าจะให้ชาวบ้านมาช่วย แล้วเราก็จ่ายเงินให้พวกเขาเป็นค่าแรง สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก